อรุณสวัสดิ์ยามเช้า เอฟ ซี วง SoDar ขณะนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงกว่าแล้วเราต้องตื่นแล้วครับ วันนี้เราจะต้องมีภารกิจอะไรบ้างเอ่ยพี่อุ้ย
ไปถ่ายรายการครับ
ครับผมวันนี้ไปถ่ายรายการ
ที่แรกตึกใบหยก
อ๋อใบหยกเรดิโอวันนี้เรามีใบหยกเรดิโอ อ่าไทยรัฐไนน์เอนเตอร์เทนประมาณ สองสาม รายการ
ไม่ใช่ในเทนพรุ่งนี้
อ้าวเหรอ
วันนี้รายการที่สามอะไรคนละฮุก
นั่นแหละเดี๋ยววันนี้จะถ่ายเป็น vlog ติดตามกับพวกเราเรื่อยๆแต่ตอนนี้ ตัวผมเองต้องไปปลุกทุกคนก่อนในเมื่อเราตื่นเช้าก่อนเขา ดูศิลปิน <laughs> ศิลปินสเตจ <laughs> โอเค ตามติดกันเรื่อยๆครับฝากไลค์ฝากแชร์นะนะ
ตื่นครับตื่นครับพี่ครับตื่นได้แล้วครับ พี่ครับ เราต้องไปถ่ายรายการครับ <laughs> เดี๋ยวซ้อมดนตรีซ้อมดนตรีก่อนแล้วก่อนไป
ครับวิว วันนี้อยู่ที่เมืองหลวงครับ โอเค ศิลปินเราตื่นแล้ว
ถ่ายอะไร
แล้วก็ถ่าย YouTube ถ่าย YouTube แล้วก็มือเบสกับมือกลองอีกห้องหนึ่งโอเคเดี๋ยวพวกเราขอตัวไป อาบน้ำแต่งตัวกันก่อนแล้วก็ จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆ ใช่ไหม เฮ้ยศิลปินเท่เว้ย ฝากแฟนคลับน้องบาสกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยพูดดิบาส
ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม
ไปละอาบน้ำก่อนครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะ เตรียมตัวเดินทาง ไปถ่ายรายการ นี่ตอนนี้มือเบสลงไปแล้ว มีนักร้องหญิงด้วยนี่ทรงผมเท่นะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันในรายการนะครับผม
ไม่ถ่ายแล้วเขาเต้น
นี่นะครับตอนนี้เราก็อยู่ตึกบันเทิงไทยรัฐนะครับผม เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับผม
ไทยรัฐบันเทิงมาก
ไม่รู้
บันเทิงไทยรัฐ
บันเทิงไทยรัฐแล้ว
รายการบันเทิงไทยรัฐนะครับตอนนี้อยู่ที่ตึกไทยรัฐแล้ว โอเคไปถ่ายรายการก่อน
บ๊ายบาย
สวัสดีในรอบเย็นฮะเพื่อนๆครับ อ้าว dead air ไปแล้ว สวัสดีครับ สวัสดีในรอบเย็นนะฮะ ตอนนี้พวกเรากำลังจะไปถ่ายรายการของกีตาร์แม็กฮะมีพี่อะไรดำเนินรายการนะ
บานาน่าแม็ก
บาบานาน่าแบ็กทีวี
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออแย่สวัสดีครับ สวัสดีในช่วงเย็น วันนี้เราตอนนี้นะ ตอนนี้เรากำลังจะไปถ่ายรายการกีตาร์แม็ก
บานาน่า
เอ้ย
เย้ เอาใหม่
สวัสดีครับ สวัสดีช่วงเย็นครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสตูดิโอบานาน่าแม็กนะฮะ ช่วงเย็นที่มีพีเอสกล้วยไทยดำเนินรายการนะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกด้วย
นี่นะครับผมฝนตกหนักมากลมแรงด้วยนะครับผม
เฮ้ยเขารอแล้วป่ะโอเคไป
เราจะเจอกันข้างนอกครับผม
Give it to me like
อ่าสวัสดีครับผมวันที่สองนะครับผมวันนี้ก็มีถ่ายสามรายการนะครับเดี๋ยวเราพาไปชมกันนะครับผมก่อนจะออกเดินทางกันนะครับ นี่นะครับผมนี่ดูนอนยาวเลย สบายจัด
โอ้ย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 
ตกใจอยู่สูงดีถึงแล้วนะครับผมรายการที่สองนะครับของวันนี้นะครับผม พี่ก้าครับนี่ครับผมเราก็ถึงแล้วนะครับผมสถานที่รายการที่สองรายการอะไรครับข่าวสดครับเอข่าวสดนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็อยู่ในห้องถ่ายรายการสดแล้วนะครับผมแต่ว่าคนอื่นหายไปหมดแล้ว
ห้องน้ำ
ห้องน้ำอ่ะ
เขาถ่ายในนี้เหรอ
ใช่ก็รอนะครับ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องรับแขกข่าวสดนะคะค่ะน้องบาสศักดิ์บุญศักดิ์แล้วก็โซ SoDar เอ็ม วี ใช่ไหมคะโอเคเนาะก่อนอื่น
สวัสดีในช่วงบ่าย หลังจากที่ทัวร์กันมาทั้งวัน วันนี้ก็จะเป็นที่สุดท้ายของการ อ่า เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกว่า อ่า เดินสายโปรโมทออกสื่อนะครับ ที่นี่อยู่ที่สยามรัฐที่สุดท้ายแล้ว บรรยากาศเงียบมากช่วงรอเวลานะครับ เย็นมากที่นี่ หลังจากจบ จบที่นี่ก็ ออกเดินสายทัวร์ต่อแล้วครับ คราวนี้ อะไรไม่มีอะไรพูดกันใช่ไหมเนี่ย
หน้าดำอ่ะ
มาร์ทฝากกดไลค์กดแชร์ดิ
ฝากกดไลค์กด subscribe
กดติดตาม
ฝากกดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับผมทางช่อง YouTube
แล้วก็ถ้าเรามีทัวร์เมื่อไหร่เราก็จะทำออกมาเรื่อยๆ นี่เราไม่มีอะไรเล่นกันใช่ไหม <laughs> ช่วงรอเวลาให้ดูบรรยากาศ มีมือเบสนะครับน่ะนักร้องหัวสองสีอยู่นู่น ครับผม โอเคเดี๋ยว ติดตาม ไม่ไม่ต้องติดตามแล้วหรอกเพราะคลิปนี้คงจะจบแค่นี้แล้วครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย บายก่อนบายก่อนบายคุณโรบ๊ายบายดิคุณโรบ๊ายบายดิข้างหลัง ยังไม่ปิดยังไม่ปิด คุณน้ำบ๊ายบายดิคุณน้ำ <laughs> ชอบหัวสองสีจริง อ่ะโอเคบ๊ายบายครับ
แต่ทำงานกับกับบาสก็แปลกใหม่ดีฮะ ก็น้องนี่ก็เป็นพูดง่ายนะฮะไม่ไม่เรื่องเยอะไม่เรื่องมากนะฮะแต่เขาทำงานจริงนะฮะบอกพี่ผมต้องการแบบนี้ แบบนั้นแบบนี้บอกว่าได้ครับอย่างเดียว เนี่ยอันนี้คุยเก่งฮะแต่เขาเขากลัวแสงกลัวแสง
กลัวแสงกลัวแสง
คน
เป็นซอมบี้อ่ะ
ส่งมา
แวมไพร์แวมไพร์
ครับก็ทำงานน้องบาสก็สนุกครับผมเหมือนเหมือนน้องชายคนหนึ่งได้ร่วมงานกันเนี่ยกินนอนอะไรอยู่ด้วยกันครับ สนุกดีครับเรื่องเพลงก็บอกสอนกันได้หมดทุกอย่างครับ
เรียกได้ว่าก็อยู่ด้วยกันเหมือนพี่เหมือนน้องเลย
ใช่ครับ
อ่ะทีนี้พี่ๆพูดถึงน้องอ่ะน้องพูดถึงพี่ๆบ้างดีกว่าฮะบาสทำงานร่วมกับพี่ๆเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็สนุกครับผมก็มีมีบางบางอย่างที่ว่ายังไม่ถูกใจเรา แต่ก็คุยกันในวงครับผมก็จะได้แบบเข้าใจกันมากกว่านี้ครับ แล้วก็ทำงานกันอย่างครอบครัวครับผม
อืมก็เรียกว่าทำกันไปพูดคุยกันไปมีปัญหาตรงไหนก็ช่วยกันแก้ช่วยกัน
ใช่ ครับผม ใช่ครับ
ทีเนี้ยเพลงปล่อยไปแล้วยอดวิวก็พุ่งขึ้นเรื่อยๆพุ่งขึ้นทุกชั่วโมงเลยก็ได้ตอนเนี้ย
ใช่ครับ
แล้วยิ่งตอนไลฟ์อยู่ผมว่าต้องมีคนกดเข้าไปฟังเพลงกันแล้วนะฮะ
ฟังด้วยนะครับ
พูดถึงตัว เอ็ม วี สักนิดนึงดีกว่าครับ ตัว เอ็ม วี เห็นว่าไปถ่ายที่ร้านเหล้ามีบรรยากาศแบบร้านเหล้าดื่มสังสรรค์กัน วันนั้นบรรยากาศเป็นไงบ้างฮะ
ฝนตกครับ
ฝนตก
เมาเมาจริงครับ
เรียกได้ว่าแอบจริงเลยว่า
ใช่
พูดถึงตัวนักแสดง เอ็ม วี กันหน่อยเดี๋ยวฮะสักนิดนึง
นักแสดง
เป็นใครมาจากไหนใครไปเกี่ยวมาเล่น เอ็ม วี ให้เรา
มีพี่บาส
อ๋อพี่พี่บาสกับพี่ซาร่าแล้วก็น้องน้องเฟนครับผม แล้วก็น้อง
เดฟ
เดฟอ่าน้องเดฟ
คณะเพื่อนๆดีกว่า
ใช่
ใช่ว่าเป็นคณะเพื่อนๆ
ใช่ครับผม
และการที่เราร้องเนี่ยเราเป็นนักร้องเนี่ยเราร้องเพลงกับการที่จะต้องแบบไปเล่น เอ็ม วี ด้วยความยากง่ายมันต่างกันไหม
ก็ต่างครับผม ก็จะเขินๆหน่อยตอนตอนถ่ายครับ
ใช่ใช่ผมก็ดู เอ็ม วี อยู่ผมเห็นว่ามีอาการเขินอยู่นะจังหวะที่ร้องอยู่ข้างหน้าแล้วแบบคนนั่งกิน
ใช่ ใช่ครับ
เดินผ่านไปผ่านมา
ใช่
ยังมีความดูออกนะ
ใช่ มันเขินจริงๆครับ
อันนี้เขินจริง อันนี้เขินจริงใช่ไหมอ่ะทีนี้ครับอยากให้ขายวงสักนิดนึงดีกว่าฮะตอนนี้เชื่อว่าเพลงปล่อยออกไปแล้วเนี่ยต้องมีคนที่แบบอยากเชิญไปเล่นงานแน่นอน ขายขายวงขายวงหน่อย
ขายวง